แบบนี้ค่ะ
ทำยังไงนะ
ทำแบบนี้แบบนี้ค่ะ
ทำไมถึงทำอย่างนั้นล่ะ
หันแค้วค่ะ
อะไรคือคันแข้ว
หันแค้วคางคางๆค่ะ
คันแข้วคันแข้ว
มา มาช่วยหน่อยนะคะ มาช่วยเล่นหน่อยนะคะ
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะมากเลยค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบมากมากๆเลยค่ะ
หนู
ไหนสไลด์ให้ดูหน่อยซิสไลด์ยังไง
หนูสไลด์ยังไงนะสไลเดอร์มันเล่นยังไงนะคะ
นี่ค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ
น้องก็อยากสไลด์ด้วยเอาเอายิงไง
อืม
ว้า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 
นี่ค่ะ สนุกมากค่ะ
ว้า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 
สวัสดีค่ะ คลิปนี้จบไปแล้วค่ะ